สวัสดีครับ วินาทีนี้อยู่กับผมแฟรงกิ้นสไตล์ในรายการรวยเสมอกัน เรามาทำกันดีกว่าไว้ว่า เมื่อเราทำสิ่งต่างๆที่มากมายอยู่ในชีวิตเรา เราจะเลือกอีกสักกี่ทางที่มันจะทำให้เรามั่งมีและผาสุก มีสิ่งไหนบ้างที่เราจะพอที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยได้บ้าง ผมไม่มีเงินเกินกว่าที่จะยื่นเงินเข้าไปช่วยผู้อื่นหรอกนะครับ แต่ผมจะมีสองมือของตัวผมเองที่จะพอยื่นไปช่วยอีกคนหนึ่งให้ลุกขึ้นมาด้วยใจเขาจริงๆ แต่มีเพียงการกระทำเท่านั้นที่จะบ่งบอกว่า เราสู้ได้ เราเพียรได้ เรามุ่งมั่น เราไม่ท้อ เราไม่ถอย เหนื่อยได้แต่ไม่หยุด คำคำนี้แหละครับ มันเตือนสติผมมากว่า ผมเหนื่อยชิบเป่งเลยที่จะทำงานสิ่งต่างๆให้ได้มากกว่านี้ แต่มันก็กระตุ้นให้ใจผมว่า เหนื่อยเท่าไหร่เราไม่หยุด ถ้าจะให้คร่ำครวญเหมือนบทเพลง ก็เหนื่อยสิ แต่ฉันไม่หยุด ฉันสู้ได้นะ มีอะไรมากกว่านี้ไหม ให้เข้ามาในใจฉันเลย ฉันพร้อมรับมัน ฉันมีคุณค่า ฉันได้เพิ่มคุณค่าของตัวเองอยู่ทุกวัน ฉันได้พอใจในสิ่งที่ฉันมี แต่ฉันก็ต้องการให้ฉันมีมากๆยิ่งๆขึ้นเพื่อจะช่วยเหลือคนอื่น ฉันเต็มใจที่จะถูกมองว่า ไอ้โลภมาก ไอ้ไม่ดี ไอ้ไม่มีปัญญา ไอ้หาหนทางไม่ได้ <coughs> แค่ไอ เราก็ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปพ่นน้ำลายใส่ผู้ใดได้อย่างเต็มที่ ก่อนที่จะไปพ่นน้ำลายใส่ใคร ชะโงกหน้าดูตัวเองภายในกะลา ให้ตัวเองได้ยิ้มอย่างชื่นใจกันบ้างนะ วันนี้คงจบไปกับคำว่า ความบังเอิญมีอยู่บนโลกนี้อย่างมากมาย แต่สิ่งที่คุณได้มา มันคือวินัยของตัวคุณเอง